วันนี้เราคุยกันเรื่องเนื้อหาจากบทที่ สิบแปด นะครับ ของเรื่องบันทึกการเดินทางสู่ความเป็นอมตะของมนุษย์เอ่อหรือที่บางทีก็เรียกว่าศิษย์พี่หลี่ตำนานแห่งเจ็ดเคล็ดลับ
ค่ะ บทนี้จะเน้นไปที่ความเป็นมาของตัวละครศิษย์พี่หลีคนนี้เลย ซึ่งเอ่อหันหลีเขาก็ประหลาดใจอยู่เหมือนกัน
ใช่ครับ เรื่องมันก็เริ่มตรงที่หานหลี่สงสัยนั่นแหละ ว่าทำไมศิษย์พี่หลี่ถึงมีชื่อเสียงขนาดนั้น
อืม ก็เลยไปถามเสี่ยวซ่านผาน หรือ Little Abacus นั่นแหละค่ะ ให้ช่วยเล่าที่มาที่ไปให้ฟังหน่อย
ครับ แล้วเสี่ยวซ่านผ่านก็เล่าว่าศิษย์พี่หลี่เนี่ยนะเขาเข้าสำหลักเจ็ดแก่นแท้มาก่อนหานหลี่อยู่สัก เอ่อสี่ปีได้มั้งครับ
แต่คนละรุ่นกันนะคะ ตอนแรกสุดเลยเนี่ยเอ่อศิษย์พี่หลี่สอบไม่ผ่านการทดสอบพื้นฐานด้วยซ้ำค่ะ
เอ้าเหรอครับ
ก็เลยต้องไปเริ่มในฐานะศิษย์นอกทำเนียบก่อน ก็คือกลุ่มที่แบบว่ายังไม่ถือว่ามีพรสวรรค์พอจะฝึกวิชาหลักของสำนักนะคะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ แต่ว่าจุดที่น่าสนใจมันอยู่ตรงนี้
ใช่ค่ะ คือแค่ครึ่งปีเองนะ หลังจากเข้าไปเป็นศิษย์นอกทำเนียบ ศิษย์พี่หลี่กลับทำผลงานได้แบบโดดเด่นที่สุดในรุ่นเดียวกันเลย
โอ้โห ไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดาค่ะ แถมยังไปเอาชนะศิษย์พี่คนอื่น ๆ ได้อีกตั้งเอ่อสามสิบกว่าคนเนี่ย
สามสิบ คนเลยเหรอครับ
ค่ะ เรื่องนี้ก็เลยทำให้พวกผู้ใหญ่ในสำนักเริ่มสนใจ เริ่มหันมามองแล้ว
แต่ก็ยังไม่ได้ตัดสินใจอะไรทันทีใช่ไหมครับ พอนำตัวไปตรวจสอบเออคุณสมบัติร่างกายหรือที่ในเรื่องเรียกว่ากระดูกเนี่ย
อืม ซึ่งมันบ่งบอกถึงศักยภาพในการฝึกวิชานะคะ ผลออกมาคือธรรมดามาก
ธรรมดามากไม่มีอะไรพิเศษเลย
ใช่ค่ะ ก็เลยกลายเป็นว่าพวกผู้ใหญ่ที่เคยสนใจก็เอ่อความคาดหวังก็ลดลงไปอีก
ครับ สุดท้ายก็เลยไม่มีใครรับเป็นศิษย์ส่วนตัวโดยตรง
ก็เลยต้องใช้เวลาฝึกวิชาพื้นฐานไปก่อนถึง สอง ปีค่ะ แล้วก็ได้เป็นแค่ศิษย์ภายใต้การดูแลของผู้คุ้มกัน หรือ protector
ซึ่งสถานะนี้ก็คือได้เรียนรู้วิทยายุทธแค่ขั้นพื้นฐานที่สุดของสำนักเจ็ดแก่นแท้เท่านั้น
ถูกต้องค่ะ หนึ่งในวิชาที่เขาฝึกจนแบบว่าเชี่ยวชาญมาก ๆ เลยก็คือ เพลงดาบเร็วคล้ายอสูรนิบาตหรือ Lightning Fast Saber Technique
ครับ และไอ้เพียงดาบพื้นฐานนี่แหละที่กลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลยนะ
ใช่เลยค่ะ ในการประลองประจำปี ศิษย์พี่หลี่ใช้เพลงดาบนี้แหละ เอาชนะคู่ต่อสู้ไปเรื่อย
จนได้อันดับที่ สิบหก มาครอง ทั้งๆที่เป็นแค่ศิษย์ระดับผู้คุ้มกัน ใช้แค่วิชาพื้นฐาน
ๆ น่าทึ่งมากค่ะ ก็เลยกลับมาเป็นที่จับตามองอีกครั้งหนึ่ง
หลังจากนั้นก็คือเก่งขึ้นเรื่อยๆเลยสิครับในการประลองปีต่อๆมา
เก่งขึ้นเยอะเลยค่ะ อันดับก็ขยับสูงขึ้นเรื่อยๆ จนปีล่าสุดนี้ทำได้ถึงอันดับ สาม เลยนะ
อันดับ สาม เลยล่ะครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งมันน่าทึ่งตรงที่ว่าอันดับ หนึ่ง กับ สอง เนี่ยเขาเป็นศิษย์ที่อยู่ในสำนักมานานกว่า สิบ ปีแล้ว แล้วก็มีพลังภายในสูงกว่าศิษย์พี่หลี่เยอะมาก
ครับ ได้ยินว่ามีคนพูดกันด้วยนะ ว่าถ้าพลังภายในเท่ากันเนี่ยศิษย์พี่หลี่อาจจะชนะได้ที่หนึ่งเลย
อืม ก็เป็นไปได้ค่ะ ด้วยผลงานขนาดนี้ระดับสูงของสำนักก็มองข้ามไม่ได้แล้ว
ครับ ก็เลยได้รับการเสนอชื่อเป็นกรณีพิเศษ ให้ออกไปทำภารกิจข้างนอก ไปฝึกฝนทำงานให้สำนักเจ็ดแก่นแท้
ค่ะ จนไปสร้างชื่อเสียงในยุทธภพได้ฉายาว่า พยัคฆ์หลี่ หรือไทเกอร์ลี
และสุดท้ายก็ได้เข้าหน่วยพิเศษที่ชื่อหน่วยเจ็ดสุดยอดหรือ Seven Supreme Division
ซึ่งเป็นที่สำหรับฝึกวิทยายุทธขั้นสูงต่อไปค่ะ
ทีนี้ตัดภาพกลับมาที่การประลองปัจจุบันในบทนี้นะครับศิษย์พี่หลี่กำลังสู้กับเจ้าจือหลิง
อืม ใช่ค่ะ คนนี้เป็นลูกชายของผู้เฒ่าลำดับ ห้า ใช้เพลงกระบี่หลิว หรือ Willow Sword Play
ครับ ซึ่งตอนแรกก็เหมือนจะพอรับมือได้นะ แต่ในเรื่องบรรยายว่าเขาขาดสิ่งที่เรียกว่า จิตสังหาร
ใช่ค่ะ ขาด Killing Intent ที่จำเป็นในการสู้จริง ๆ จัง ๆ ก็เลยโดนศิษย์พี่หลี่ที่เอ่อมีประสบการณ์มากกว่ากดดันอย่างหนักเลย
จนใกล้จะแพ้อยู่แล้ว
ใกล้เต็มทีแล้วค่ะ
แต่ระหว่างที่ดูการประลองเนี่ย หานหลี่ก็สังเกตเห็นอะไรแปลกๆอย่างหนึ่ง
ค่ะ อะไรเหรอคะ
คือในลานประลองวันนั้นนะครับ มีแต่ศิษย์รุ่นน้องเต็มไปหมดเลย ไม่มีศิษย์พี่รุ่นอาวุโสคนอื่นๆ มาดูเลยสักคนเดียว
อ่า จริงด้วย นั่นสินะคะ แปลกเหมือนกัน
ครับ พอหานหลี่ถามเสี่ยวซ่านผ่านเรื่องนี้ ก็เห็นเสี่ยวซ่านผางทำท่าทางเออประหลาดประหลาดๆด้วย
อืม ท่าทางเหมือนจะรู้อะไรบางอย่าง แต่ยังไม่บอกสินะคะ
ประมาณนั้นเลยครับ เรื่องราวความเป็นมาของศิษย์พี่หลี่ที่เสี่ยวซ่านผานเล่าให้ฟังนี้ก็น่าสนใจนะ
ค่ะ มันก็ชี้ให้เห็นเส้นทางของตัวละครที่เอ่อเริ่มจากจุดที่ดูเหมือนมีข้อจำกัดเยอะ ทั้งคุณสมบัติ ทั้งสถานะในสำนัก
ครับ แต่กลับใช้ทักษะพื้นฐานที่ฝึกมาอย่างหนักแน่น กับความมุ่งมั่นของตัวเอง
จนสร้างผลงานเป็นที่ยอมรับแล้วก็ก้าวขึ้นมาอยู่แถวหน้าได้ในที่สุด
แล้วก็ทิ้งปมไว้นั่นแหละครับว่าทำไมศิษย์พี่คนอื่นไม่มาดูการประลอง แล้วท่าทีของเสี่ยวซ่านผานั้นมันหมายความว่ายังไงกันแน่